นี่ค่ะ ลองเปิดดูนะ
วันนี้มาแปลกนะเนี่ย วันนี้วันพิเศษอะไรเนี่ยฮะ ซื้อของขวัญให้พี่ด้วย โอ้ เนคไท สวยมากเลยอะปาล์มปาล์มรู้ได้ยังไงว่าพี่กำลังอยากได้อยู่พอดีเลย
แต่จริงๆ หนูไม่ได้เป็นคนซื้อนะ
เอ้า ไม่ใช่ปาล์มแล้วจะเป็นใครอีกอะ
ก็คนดีของพี่คะที่ชื่อว่าหวานน่ะ
หวานเหรอ
นี่ ดูนี่
อ๋อหวานนี่เองคือพี่จะบอกให้นะหวานเนี่ยเขาเป็น
พี่ป๊อป
เอ่อ คือหวานเขาเป็น โอ้ย โอ้ย โทษทีนะมาช้าไปหน่อยอะ ปาล์มพี่ร้อนมากเลยอะขอดื่มน้ำของปาล์มหน่อยสิ
นี่ไง หนูสั่งมาให้พี่ละ กินซะสิ
ว้าว แฟนของพี่นี่รู้ใจพี่ที่สุดเลยสั่งเผื่อพี่ด้วย <coughs> รู้ด้วยแบบพี่ชอบกิน อเมริกาโน่ ไหน อะ อ้าวโอ้ย ทำไมมันหวานจังอะหรือว่าเขาเปลี่ยนพนักงานใหม่ หรือว่าปาล์มสั่งให้พี่เหรอทำไมมันหวานขนาดเนี้ยจะให้เป็นเบาหวานเลยหรือไงเนี่ย ปาล์มก็รู้ไม่ใช่เหรอว่า พี่ไม่กินหวานอะ
เอ้าเหรอ นึกว่าพี่ชอบกินของหวานซะอีก กินของหวานบ่อยๆเนี่ย จะได้ทำให้นึกถึงความหวานในอดีตไงคะ
ปาล์ม วันครบรอบของเราอะพี่ว่าจะซื้อสร้อยให้ปาล์มปาล์มลองเลือกดูสิว่าชอบเส้นไหน
หวานเขาเลือกแบบไหนเนี่ย หนูก็เอาแบบนั้นก็ได้ค่ะ หนูไม่เลือก อิ่มแล้วอะ รู้สึกว่าราดหน้าถ้วยเนี้ยเขาทำมาหวานเกินหนูไม่ชอบเลยอะเชิญพี่กินแกงเขียวหวานๆของพี่ไปเถอะ หมดอารมณ์
เอ้า แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับหวานด้วยอะ จ้ะ งั้นเดี๋ยวเราสองคนสั่งอาหารก่อนเลยเนาะเดี๋ยวเพื่อนพี่ก็คงมาแล้วล่ะ
เอาอันนี้ อันนี้ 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 แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วย
โอเคจ้ะน้องครับ
ที่สั่งไปทั้งหมด ไม่เอา
เอ้าทำไมล่ะปาล์ม ปาล์มเป็นอะไรหรือเปล่า ที่ปาล์มเลือกเมื่อกี้เป็นของที่ปาล์มชอบกินทั้งนั้นเลยนะ
พี่สั่งที่หวานเขาชอบกินเถอะ
โอ้งั้นต้องย้ายโต๊ะแล้วล่ะมั้งคงไม่พอวางหรอก งั้นเอางี้เดี๋ยว สั่งเท่าที่ปาล์มอยากกินก่อนนะเดี๋ยวถ้าหวานมาแล้วเดี๋ยวสั่งเพิ่มก็ได้นะ
พี่ป๊อป หนูว่าพี่เกินไปแล้วนะ รับของขวัญจากแฟนเก่าที่ชื่อหวานยังไม่พอ พี่ยังจะพาเขามานั่งกินข้าวด้วยอีกงั้นเหรอ พี่ทำอะไรอ่ะ พี่นึกถึงใจหนูบ้างไหมว่าหนูจะรู้สึกยังไง
เฮ้ย ไอ้ป๊อป อ๋อ สวัสดีครับ ผม หวานครับ เพื่อนของไอ้ป๊อปมันเนี่ย
หวานเหรอคะ
ครับ เฮ้ยทำไมอ่ะ อย่าบอกนะว่า แก ทำให้แฟนแกโกรธแล้วทะเลาะกันอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ
คนนี้แหละหวานเพื่อนตั้งแต่เด็กของพี่อ่ะพอดีมันชอบกินของหวานอ่ะเลยได้ฉายาว่า ไอ้หวาน
หวาน
<laughs> นี่อย่าบอกนะว่าปาล์มเข้าใจผิดว่าหวานเป็นแฟนเก่าของพี่อ่ะ
อ๋อ <laughs> ไม่มีใครเข้าใจผิดเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีแน่นะ
<laughs> ไม่มี
งั้น สั่งอาหารกันเลยนะเฮ้ยเอาของหวานก่อนเลยนะ <laughs> ชอบกินหวาน
อ๋อ
<laughs> เอาหวานหวานเลย